ข้อความจาก Ashtar พี่น้องที่รัก ฉันคือ Ashtar ผู้บัญชาการกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่และฉันกำลังส่งข้อความนี้ไปยังอารยธรรมมนุษย์จากยานอวกาศของฉันเกี่ยวกับเรื่องสำคัญในโลกของคุณ พี่น้องที่รักของฉันผู้ควบคุมฝ่ายมืดของคุณไม่ว่าคุณจะเรียกพวกเขาว่าอะไรก็ตามคุณสามารถนั่งอย่างสงบสุขได้โดยไม่ต้องพยายามสร้างสิ่งที่เป็นด้านลบในความเป็นจริงของคุณการเคลื่อนไหวล่าสุดโดยผู้ที่เรียกตัวเองว่าไม่ใช่ประธานาธิบดีตัวจริงของสหรัฐอเมริกาได้อนุญาตให้มีการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลจากยูเครนโดยใช้ระบบขีปนาวุธอะแทคคึม ของอเมริกาภายในรัสเซียอย่างเป็นทางการนอกจากนี้ทั้งฝรั่งเศสและอังกฤษยังอนุญาตให้ประเทศยูเครนใช้ระบบขีปนาวุธสคอลและสตอร์มชาโดว์ของตนในการโจมตีส่วนลึกภายในประเทศรัสเซียการเคลื่อนไหวนี้สามารถทำให้สถานการณ์โดยรวมซับซ้อนขึ้นได้เนื่องจากรัฐบาลรัสเซียคาดหวังการดำเนินการเชิงลบประเภทนี้จากนาโต้ของฝ่ายมืดจึงเตรียมที่จะตอบโต้หากจำเป็น ความชั่วร้ายยังคงผลักดันให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3บนดาวเคราะห์ของคุณน่าเสียดายที่ผู้ควบคุมไม่เข้าใจว่าการเคลื่อนไหวของพวกเขาเป็นการฆ่าตัวตายสำหรับพวกเขา มนุษย์ไม่ต้องการสงครามอีกต่อไปส่วนใหญ่สนใจการอยู่ร่วมกันอย่างสันติระหว่างกันโดยไม่มีความรุนแรงใดๆหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาความมืดได้ตัดสินใจทำให้สิ่งต่างๆซับซ้อนมากขึ้นสำหรับประธานาธิบดีคนใหม่ที่จะมาถึงโปรดจำไว้ว่าเมื่อคุณยกดาบขึ้นสู้กับใครคุณจะต้องตายด้วยดาบเช่นเดียวกันผู้ปกครองฝ่ายมืดไม่เคยสนใจชีวิตมนุษย์สำหรับพวกเขามันเป็นเพียงเกมเหมือนกีฬาที่ต้องดูว่าใครจะตายหรือชนะในการต่อสู้ที่นองเลือด เป็นเรื่องสำคัญที่มนุษยชาติจะต้องเอาอำนาจกลับคืนสู่มือของพวกเขาอีกครั้งโดยการกำจัดสิ่งมีชีวิตฝ่ายมืดออกจากตำแหน่งอำนาจของพวกเขามนุษยชาติไม่มีทางเลือกอีกต่อไปและต้องเข้ามาและบอกว่าไม่ต้องการทำสงครามอีกต่อไปทั่วโลกมิฉะนั้นคุณอาจสูญพันธุ์เหมือนกับอารยธรรมอื่นๆประเด็นอยู่ที่สิ่งที่ฉันพยายามจะพูดว่าความชั่วร้ายจะไม่หายไปเองคุณต้องทำให้พวกเขาหายไปในความเป็นจริงรัฐบาลของคุณไม่มีอำนาจใดๆคุณมอบอำนาจให้พวกเขาเป็นตัวแทนของคุณ และคุณสามารถแย่งอำนาจนั้นไปจากพวกเขาได้ง่ายๆด้วยการรวมเป็นหนึ่งเดียวมันจะถึงเวลาที่ประชากรมนุษย์จะไปถึงขีดจำกัดและร่วมกันฟื้นฟูสันติภาพและความสามัคคีบนโลกแม่โดยการกำจัดผู้กดขี่พวกเขา มีมนุษย์รวมถึงในชุมชนแห่งแสงที่คิดว่ามีฐานทัพกาแล็กซี่ บนโลกซึ่งไม่เป็นความจริงเลยไม่มีฐานทัพแห่งแสงบนพื้นผิวใต้ท้องทะเลหรือใต้ดินบนดาวของคุณหากเรามีฐานทัพแห่งแสงโลกของคุณก็จะเกิดสงครามอย่างเปิดเผยเนื่องจากกองกำลังฝ่ายมืดจะโจมตีฐานทัพแห่งแสงคุณไม่มีฐานทัพแห่งกาแล็กซี่ที่เป็นลบด้วยซ้ำฐานทัพทั้งหมดถูกทำลายโดยกองกำลังแห่งแสงกาแล็กซี่ซึ่งตั้งอยู่ใต้ดินทั่วโลกนอกจากนี้กฎสากลยังไม่อนุญาตให้เรามีสถานะที่แข็งแกร่งบนพื้นดินบนดาวดวงอื่นที่มีอารยธรรมที่กำลังอยู่ในกระบวนการตื่นรู้ เราไม่จำเป็นต้องมีฐานภาคพื้นดินเพื่อดำเนินการปฏิบัติ การทางทหารในกาแล็กซี่เรามียานแม่ขนาดใหญ่และยานอวกาศ พิเศษซึ่งเป็นเวอร์ชั่นกาแล็กซี่ของสนามบินในอวกาศ ตัวอย่างเช่นยานอวกาศของฉันซึ่งเป็นสนามบินทหารอวกาศ ขนาดใหญ่ในกาแล็กซี่ฉันมียานอวกาศทุกประเภทในขนาด และความสามารถที่แตกต่างกันสำหรับภารกิจใดๆ เช่นยานสำรวจยานอวกาศขับไล่สำหรับต่อสู้ในสมรภูมิกาแล็กซี่ยานอวกาศสำหรับขนส่งและนำกองกำลังภาคพื้นดินของกาแล็กซี่ไปใช้งานหรือใช้ในการอพยพสิ่งมีชีวิตจากสถานการณ์อันตรายเป็นต้นนอกจากนี้ยานอวกาศของฉันยังมีชีวิตเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงเพราะมีคนบอกว่ามีฐานในกาแล็กซี่บนไกอาหรือสร้างวิดีโอโดยใช้ CGI หรือ AI เพื่อแสดงฐานที่เชื่อกันว่าเป็นฐานแสงบนดาวดวงนี้ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นความจริง หากเรามีฐานในกาแล็กซี่บนไกอาคุณก็จะไม่รู้เรื่องนี้เราจะไม่เปิดเผยข้อมูลทางการทหารที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้ให้มนุษย์คนใดบนโลกใบนี้ทราบคุณต้องมองสิ่งต่างๆผ่านมุมมองทางการทหารหากมีใครพูดว่ามีฐานทัพกาแล็กซี่บนโลกมนุษย์ผู้นั้นกำลังโกหกและเผยแพร่ข้อมูลเท็จ สภาพอากาศบนดาวเคราะห์ของคุณยังคงแปรปรวนอย่างไม่คาดคิดโดยเฉพาะในภูมิภาคที่มักมีอากาศร้อนและแห้งแล้งมากทะเลทรายของซาอุดีอาระเบียมีฝนน้ำท่วมลูกเห็บและหิมะทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลาเพียงไม่กี่วันเหตุการณ์เหล่านี้เป็นการคาดการณ์ว่าดาวเคราะห์3มิติของคุณกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ซึ่งบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงในมิติขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กซี่ขอส่งความรักอันยิ่งใหญ่ของฉันไปยังพี่น้องของฉัน จงถ่อมตัวและใจดีต่อกัน Ashtar ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกส ทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กซี่